นี่คือรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน มาพบกับท่านผู้ฟัง แล้วในอีกครั้งหนึ่ง ในเวลาที่เรามาพบ กัน คุยฟังธรรมานั้น ทุกๆวันเนี่ยเป็นสิ่งดี แต่วันหนึ่งหลายๆรอบก็ดี เราจะทำกิจการงานอย่างใดสักอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าคนที่เป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจ ทำงานบริษัททำงานส่วนตัวก็ตาม และจะทำให้ดีให้ได้มีผลกำไรเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าคุณทำดีหรือเปล่า แต่ทำดีไม่ใช่ทำดีเวลาเดียว นะในปีหนึ่งอาจจะมีวันที่คุณขายดีอาทิตย์คุณทำดีนะสักเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่ง ในอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันที่คุณขายดีหรือทำดีสักวันหนึ่งสองวันไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าพูดถึงการที่คนจะจะดีขึ้นมาหมายถึงการค้าขาย การทำธุรกิจ นะจะเป็นขายของในตลาดสด ขายของในห้างทำร้านทองทำธุรกิจในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย จะมีผลกำไรดีขึ้นมาได้เนี่ยคุณต้องทำดีเวลาเช้า ทำดีเวลากลางวันทำดีเวลาเย็น ทำดีวันหนึ่งวันละสามเวลาด้วยซ้ำ นะเช้ากลางวันเย็นให้ทำดีอย่างดีที่สุด นะไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งจะเตรียมการอย่างดีวันดีขายดีอาจจะสัก สองสาม วันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ นะเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ในการที่จะทำให้มันดี นะทั้งเช้ากลางวันเย็น นะเราจะเป็นผู้ที่มีผลกำไรมาก ฉะนั้นก็ฉะนั้น นะเปรียบเทียบของการที่ เราจะทำสมาธิให้แจ่มแจ้งให้ดีขึ้นมาได้เนี่ยก็พูดถึงทำสมาธิในเวลาเช้ากลางวันเย็น ในสมาธินี้ก็พูดถึงการหลีกเร้นก็มี ในการไปอยู่คนเดียวหรือการแค่ว่าเรามาสังเกตลมหายใจในที่ที่มีคนมากๆอันนั้นเราก็เหมือนกับเราอยู่คนเดียวเหมือนกัน ในการฟังธรรมนี้ช่วยได้ นะคนที่จะมุ่งประพฤติกระทำอานาปานสติเนี่ยท่านฟัง แล้วก็มีการฟังธรรมทรงสุตตะสั่งสมสุตตะอยู่เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยที่ที่จะช่วยได้ ซึ่งถ้าท่านฟังฟังรายการธรรมรับอรุณอยู่เป็นประจำทุกวัน แล้วเราก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยมาทรงสุตตะสั่งสมสุตตะ สุตตะคืออะไร สุตตะก็คือธรรมะที่พระเจ้าประกาศเอาไว้ นะมีลักษณะที่มีความงดงามในเบื้องต้น นะท่ามกลางที่สุด นะแสดงอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ นะอันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นะพร้อมด้วยอรรถะพร้อมด้วยพยัญชนะ นะเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์ ทีนี้ในการทรงสุตตะสั่งสมสุตตะนั้นก็เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าที่เป็นสมณะ ในการที่จะให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้แจ่มแจ้ง โดยในวันพฤหัสนั้นก็จะนำพระสูตร หรือว่า บทพยัญชนะใน ที่เป็นธรรมะของตถาคต นำมาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟัง เป็นวันที่ เราแบ่งเอาไว้ นะสำหรับที่จะให้ฟังพุทธพจน์ล้วนๆเต็มๆนะเพราะว่าการที่เราจะกลับไปหาตัวบทพยัญชนะตัวแม่บท นั่นที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งดียังไงก็ดี แต่ต่อให้คำพูดนั้นเป็นคำยาก เขาถึงจะแปลมาเป็นไทยแล้วจากบาลีเป็นไทยแล้วก็ยังฟังยากอยู่เป็นภาษาโบราณ แม้แต่ว่าถ้าเรากลับไปดูกลับไปฟังกลับไปพิจารณากลับไปอ่านใคร่ครวญทบทวนอ่านระหว่างบรรทัดด้วยอ่านระหว่างตัวอักษรด้วยมีความหมายลึกซึ้งอย่างไร แม้นั้นจะเป็นสิ่งที่ดีมาก นะคือคือมันต้องทำอย่างนั้นเลยล่ะ นะเพราะว่าในในคำสอนในศาสนานี้ นะคำสอนในการประพฤติพรหมจรรย์ในรูปแบบของสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ย ก็สอนให้กลับไปหาตัวแม่บทแน่นอน นะคือผู้สอนมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า แต่ตัวข้าพเจ้าเอง นะก็ชัดเจนว่าเราเป็นสาวก นะเป็นพระในธรรมวินัยนี้ ต่อให้คุณเป็นโพธิสัตว์นะ แต่คุณปรารถนาความเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต แต่คุณอยากเป็นพระพุทธเจ้าในเวลาต่อไปคุณก็ยังเป็นสาวกของพระเจ้าองค์นี้อยู่ แต่ว่านั้นจะมาบัญญัติเพิ่มจะมาแหลมมาแยมนะว่าฉันเป็นพระเจ้ายังไม่ได้แต่ก็ยังเป็นสาวกอยู่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ในเรื่องบทพยัญชนะธรรมะก็ต้องกลับไปที่พระเจ้า มีการที่จะต้องมาทบทวนคำสอนทบทวนเรื่องราวอยู่เป็นประจำ แม้พระสงฆ์เองในการมาทบทวนคำสอนนี่เป็นสิ่งที่ต้องบังคับเลย นะให้มาทำทุกสิบห้าวัน ในทุกสิบห้าวันเนี่ยพระก็จะมีการมาลงอุโบสถเป็นการฟังคำสอนในส่วนที่เป็นวินัยทุกสิบห้าวันต้องทำ นะไม่ทำไม่ได้ไม่ทำเป็นความผิดอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเราฟังธรรมะอยู่เป็นประจำแล้ว นะมีเวลาเราก็ไปฝึกปฏิบัติเพิ่มเติม นะจะเป็นเวลาที่เรารอลิฟต์ ขึ้นรถเมล์อยู่คนเดียวเราสังเกตลมหายใจไปด้วยจะเป็นการฝึกที่ดี แต่นอกจากหน้าที่ของข้าพเจ้าในการที่จะให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังแล้ว ก็นำสิ่งที่ได้ฟังที่ให้ฟังเนี่ย มาทำให้แจ่มแจ้งด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ในส่วนที่ จะปรินิพพาน ในตอนช่วงก่อนการปรินิพพาน ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่ส่วนหนึ่ง คือใน ในปีนั้น ในปีที่ ช่วงสิบสองเดือนก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย สิบสองหรือสิบแปดเดือนเนี่ย ในความเห็นข้าพเจ้าคิดว่าเป็นปีที่เรียกว่ามหาวิปโยคเหมือนกันนะ เอ่อเพราะว่าพระเจ้ามรณภาพสิบแปดเดือนข้างหน้านะสมมติประมาณนี้นะในช่วงเวลาสิบสองถึงไม่เกินสิบแปดเดือนเนี่ย ในปีนั้นเอง เอ่อพระสารีบุตรก็ปรินิพพาน พระมหาโมคคัลลานะก็ปรินิพพาน นะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็สวรรคต นะและสุดท้ายพระเจ้าก็ปรินิพพาน นะเกิดขึ้นในช่วงสิบสองเดือนถึงสิบแปดเดือนนี้ นะก่อนการที่พระเจ้าจะปรินิพพาน เพราะฉะนั้นก็มีความสูญเสียหลายอย่าง ทีนี้ เราเลยจะมาลำดับขั้นตอนเหตุการณ์ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพานเอาไว้นิดหนึ่ง คือในตอนนั้นที่กลางป่า นอกนครเวสาลี แต่ตอนนั้นท่านพระสารีบุตรยังไม่ปรินิพพานแต่ก็ใกล้แล้วล่ะ ในตอนนั้นพระเจ้าก็ได้ตรัสกับท่านพระสารีบุตร นะถึงความที่พระองค์เนี่ย มีความสามารถมีความแตกฉานมีความเชี่ยวชาญในธรรมะอย่างมากทีเดียว นะถ้ามีคนมีความเข้าใจว่า คนเราแก่เฒ่าผมงอก ฟันหลุดตัวค้อมไปข้างหน้าแล้ว นะจะพูดจะจาอะไรก็เลอะเลือน บางทีเราก็บอกเป็นพาร์กินสัน นะเป็นอัลไซเมอร์ ลืมตรงนั้นลืมตรงนี้ นะพูดอะไรเลอะเลือน นะคุณอย่าคิดอย่างนั้น นะบางคนไม่เป็น ใครที่ไม่เป็น สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เป็น คนอื่นอาจจะเป็นแต่พระพุทธเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น ต่อให้แก่นะอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปี นะมีตัวสันเทิมอะไรต่างๆนะจะมีความเสื่อมจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น นะพระเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น นะบทพยัญชนะแห่งถ้อยคำการตอบคำถามจะไม่ได้แปรปรวนไปเลย พระเจ้ายกตัวอย่างอย่างนี้ด้วยซ้ำ เปรียบเทียบกับนายขมังธนู นะเขาสามารถยิงได้อย่างแม่นยำ นะนี่เราได้พูดถึงเรื่องนายขมังธนูที่สามารถยิงถูกปลายขนทรายในระยะหนึ่งอุสภาได้ไปแล้ว นะมีความชำนาญมีความแคล่วคล่องขนาดนั้น พระองค์ก็มีความชำนาญมีความแคล่วคล่องขนาดนั้น เอามานะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใครก็ได้ นะที่มีคำถามในเรื่องสติปัฏฐานสี่ มาถาม นะถามแล้วจะตอบให้ตอบแล้วทรงจำไว้ นะแล้วถามนี่ถามแล้วทรงจำไว้แล้วถามอีกถามคำถามที่สองทรงตอบให้ทรงจำไว้ นะตอบคำถามที่สาม ถามคำถามที่สามพระองค์ตอบให้ นะสาวกคนนั้นทรงจำคำเหล่านั้นไว้ นะทรงจำไว้แล้วถามคำถามที่สี่ถามไปเรื่อยๆ ให้คำถามเนี่ยไม่ต้องซ้ำกัน คำตอบของพระองค์ก็ยังไม่หมด นะบทพยัญชนะในการตอบคำถามก็ยังไม่หมด นะยังมีต่อได้เรื่อยๆไม่สิ้นสุด นะธรรมะมันไหลออกไหลออกอยู่เรื่อยๆ นะนี่เป็นลักษณะของพระเจ้า นะแล้วก็ให้เป็นอย่างเงี้ยถามไปคำถามที่ห้าที่หกที่ร้อยที่พันที่หมื่นที่แสน ให้เป็นเวลาร้อยปี นะอยู่ร้อยปีถามอย่างเงี้ยอยู่ร้อยปีไม่ต้องกิน ไม่ต้องนอน นะไม่ต้องพักไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำไม่ต้องไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะใดๆทั้งสิ้นถามกันตอบกันทรงจำไว้ถามกันตอบกันทรงจำไว้คนนี้เนี่ยแล้วเอาคนใหม่มาเอาพระเจ้าคนเดียวเนี่ยแหละตอบคนนี้ถามเหนื่อยแล้วเอาคนใหม่มาถามอีก นะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ร้อยปี พระเจ้าบอกว่าบทพยัญชนะธรรมเทศนาของตถาคตเนี่ยของพระเจ้าเนี่ยก็จะไม่จบไม่สิ้น นะจะมีอยู่อย่างพรั่งพรูไม่จบไม่สิ้นมีความแจ่มแจ้งในปัญหาของคำถามนั้นอยู่อย่างนี้ นะร้อยปีนะมันมันมีความคล่องแคล่วขนาดนี้ นะเอาต่อให้ ป่วย นะนอนป่วยอยู่บนเตียงน้อย นะเขาหามเตียงไปอย่างเงี้ย นะเตียงน้อยๆเวลาที่รถพยาบาลมารับอีแออีแอมารับปุ๊บเอาขึ้นเตียงยกไปสองคนบ้างสี่คนบ้าง นะเอาถามคำถามกันอีก นะก็บทพยัญชนะก็ไม่แปรปรวน นะการปฏิปทา ปฏิภาณในการตอบคำถาม นะของพระเจ้าก็ยังไม่แปรปรวน นะยังมีความแคล่วคล่องมีความเฉียบแหลมฉลาดหลักแหลมว่องไวในสมองของพระเจ้าถึงขนาดนี้ แม้ถ้า ข้าพเจ้าสามารถเป็นอย่างนั้นได้ก็จะดีมากเลยท่านฟัง เพราะถ้าแก่ขนาดนี้แล้วมันจะเลอะเลอะเลือนเลือนหลงหลงหน้าหลงหลัง แหมแล้วไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยดีมาก ไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไรแต่คงจะต้องสั่งสมบารมีมาเป็นอย่างมากทีเดียว นะก็นี่เป็นลักษณะของพระเจ้าอยู่แล้วนะที่เป็นผู้ที่จะมีธาตุไฟสม่ำเสมอนะไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินนะพอควรแก่การทำความเพียร นะปัญญาก็มีความเฉียบแหลมว่องไว เพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการ สุขภาพของเราให้มันดีนะก็ต้องคอยควบคุมธาตุไฟ นะอย่ากินอาหารมากเกินไปอย่ากินอาหารน้อยเกินไป นะให้มันพอดีแล้วก็การเดินนี่ก็ช่วยให้การย่อยธาตุไฟต่างๆในร่างกายเนี่ยควบคุมได้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เพิ่มเติมให้ อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตาม ในตัวของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ยังปรากฏมีความแก่อยู่ ในในที่นี้ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองสาวัตถี นะถ้าใครได้เคยไปที่ประเทศอินเดียเนี่ยมีเมืองเขาเรียกว่าสาวัตถี นะที่ วัดเชตวันเนี่ยห่างไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นั่นก็จะเป็นวัดบุพาราม นะเป็นที่ที่ อุบาสิกาท่านหนึ่งสร้างไว้ให้ ตอนนั้นพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ ท่านพระอานนท์ก็เข้าไปถวายงานตามปกติ นะแล้วก็ตอนนั้น เห็นสรีระของพระเจ้าเนี่ยโอ้ทำไม เหี่ยวย่นหย่อนยาน หน้าตาก็เปลี่ยนไปหูก็เปลี่ยนไป นะคือมีความเหี่ยวความย่นมีริ้วรอยอะไรต่างๆเกิดขึ้น ก็เลยถาม นะพระเจ้าก็เลยตอบให้ว่ามันก็ธรรมดา นะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ นะความแก่มีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม นะความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ความแก่เนี่ยมีซ่อนอยู่ในความหนุ่มหมายความว่าไง นะหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นจะเป็นเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์ นะเขาจะคลอดออกมาเนี่ยก็บอกครรภ์แก่นะมันแก่ละ ใช่ไหมเด็กทารกแก่จากทารกขึ้นมาก็เป็นเด็กเดินเตาะแตะ นะแก่จากเด็กเดินเตาะแตะขึ้นมาก็เป็นเด็กวัยรุ่น นะแก่จากเด็กวัยรุ่นก็เป็นผู้ใหญ่ นะเซลล์ต่างๆในร่างกายก็แก่ก็ตายไป นะเสื่อมไปนะความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ในที่เราเป็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีอะไรตายในร่างกายของเรา เล็บคุณยาวไหมผมคุณยาวไหมคุณถูตัวมามีขี้ใครไหม นั่นคือเซลล์ของคุณเนี่ยในร่างกายเนี่ยมันตายออก นะมันตายออกเปลี่ยนเป็นเล็บตายออกเปลี่ยนเป็นขี้ใคร นะคุณอุจจาระออกมาออกก็มีอะไรตายเต็มออกมาเยอะแยะไปหมดพวกจุลินทรีย์บ้างเซลล์บ้าง สารประกอบต่างๆบ้างก็ตายออกมาหลุดออกมา มันจึงมีซ่อนอยู่ในชีวิต แต่เมื่อไหร่ที่เซลล์มันตายเป็นส่วนใหญ่จนกระทั่ง ขันมัน ฟอร์มตัวกันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย มันยึดกันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยอันนั้นคือชีวิตเราก็จบไป นะจิตมันก้าวลงในวิญญาณในกายนี้ไม่ได้ มันก็ตายจากกายนี้ไปก็ไปเกิดใหม่ถ้าเหตุของการเกิดนั้นยังมีอยู่ หรือแม้แต่ว่า ในร่างกายของเราเนี่ย ที่ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรคเนี่ยเราสบายดีเดินเหินได้คล่องแคล่วมีกำลังวังชา ไม่ใช่ว่าในร่างกายเราไม่มีเชื้อโรค นะมีอยู่ แต่ว่าเชื้อโรคนั้นมีอยู่ในประมาณน้อย เนี่ยต้องมีระบบกำจัดเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเชื้อโรคก็เจออยู่ในร่างกายตลอดเวลา นะมันมันเป็นธรรมดา เวลาที่เชื้อโรคมันฟูขึ้นมา เยอะขึ้นมานะอาการป่วยมันก็เห็นขึ้นมานะแต่ไม่ใช่ว่าเชื้อโรคไม่มี มีอยู่ แต่ต่อให้ห้องปลอดเชื้อขนาดไหน นะจำนวนเชื้อโรคก็ยังมีอยู่แต่มีอยู่ในปริมาณที่น้อยลง เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงตรัสว่า ความชราเนี่ยมีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ในคนหนุ่มๆก็ให้เห็นความชราด้วย นะความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ถ้าเราไม่ได้ป่วยเราไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร แต่ก็ให้ระลึกถึงด้วยว่าเออเรามีเชื้อโรคอยู่ในกายของเรา นะเรายังมีชีวิตอยู่เดินเหินได้คล่องแคล่ว นะก็ให้ระลึกถึงด้วยว่ามันมีการตายอยู่ในกายของเรา นะเราระลึกถึงอย่างนี้จะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นะแล้วก็เตือนท่านพระอานนท์ นะบอกว่าความแก่เนี่ย มันมันทำกายเนี่ยย่ำยีกายนี้อยู่ตลอดเวลา นะอันทำความชั่วช้าอันทำความน่าเกลียดให้เกิดขึ้น กายที่น่าพอใจนี้ก็จะถูกความแก่นี้ย่ำยีหมด แต่ไม่ว่าใครจะมีชีวิตอยู่ร้อยปี นะร้อยยี่สิบปี นะเกินกว่านั้นก็มีบ้างน้อยกว่านั้นก็มีบ้าง นะก็ยังมีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า นะความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆแต่มันย่ำยีหมดทุกคน คุณจะเอากองทหารมา ห้อมล้อมเอาไว้ เอาหมอมารักษาเอาไว้ มีมหาอมาตย์ผู้มีมนต์ นะใช้เงินยัด แล้วมันยัดไม่ได้ยัดพญามัจจุราชยัดความตาย นะไม่ให้มันมาเอาชีวิตเรามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่พระเจ้าเอง นะสมณโคดมเกิดมาแล้วเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก นะเพื่อเกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์มหาชน ก็ยังต้องตาย นะตายในที่นี้หมายถึงอะไรนะ ตายในที่นี้หมายถึงว่ากายเนี่ย ก็ต้องถึงความที่ถูกย่ำยี นะด้วยความแก่ด้วยความตาย นะแต่ใจ นะเป็นอมตะแล้ว นะเป็นอมตะตั้งแต่ตอนอยู่ใต้ต้นไม้โพ นะตอนคืนในการตรัสรู้นั่นเอง นะใจนั้นไม่ไปเกิดไม่ไปตายนะเพราะเหตุแห่งการเกิดและการตายนั้นถูกดับไป นะพระเจ้าก็นิยามตรงนี้ว่าเป็นอมตะนั่นเอง แต่แต่กายที่ มีแล้วนะมีมาแล้วจากการเกิด นะจะเป็นของพระองค์ก็ตามเป็นของเหล่าพระอรหันตสาวกทุกรูปก็ตาม นะก็จะต้องถึงความแตกดับไปเป็นธรรมดา และในช่วงที่พระเจ้านะหลังจากตรัสรู้แล้ว นะมาบอกสอนสั่งสอนเนี่ย ก็ได้สอนไว้ครบถ้วนหมด นะสอนไว้ครบถ้วนหมดนี่หมายความว่าไง สอนจนกระทั่งว่า ไม่มีกำมือในธรรมะนะคือธรรมะที่ยังกำไว้ไม่เปิดเผยให้ดู นะบอกหมดทุกอย่าง อะไรที่บอกหมด นะคือสิ่งที่จะสามารถเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งความรู้พร้อมนิพพาน สิ่งอะไรก็ตามที่จะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายความคลายกำหนัด บอกไว้หมด แต่สิ่งที่ไม่ได้บอกก็มี นะเคยยกตัวอย่างเปรียบเทียบความรู้ที่พระองค์รู้เนี่ยเท่ากับใบไม้ในต้นสีสปา นะมันเยอะมากตอนนั้นฤดูฝน นะเคยหยิบใบไม้ที่หล่นอยู่ตามพื้นกับ ติดอยู่บนต้นมานะเราก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าสิ่งที่เอามาสอนเนี่ยมีแค่เท่าใบไม้ในกำมือ แต่สิ่งที่ยังไม่ได้สอนเนี่ยมีอีกเยอะแยะ ทำไมอ่ะ ทำไมพวกนั้นไม่สอน เพราะพวกนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมนิพพาน แต่จะสอนเฉพาะสิ่งที่เป็นไปเพื่อความดับนะเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน นะสอนเฉพาะสิ่งนี้ นะสอนไว้อย่างละเอียดครบถ้วนโดยซ้ำ นะเราดูที่ยังไง นะเพราะว่าดูที่ผู้ที่จะประกาศตาม นะผู้ที่จะหมุนตามธรรมจักรที่พระองค์หมุนเอาไว้ ผู้ที่จะบอกสอนตามเนี่ยมีไหม นะก็มีอยู่ นะพระเจ้าพูดถึงภิกษุผู้เถระ นะผู้ที่สามารถที่จะเป็นผู้ที่ฉลาด นะเข้าใจในธรรมะของพระองค์นะสามารถที่จะตอบปัญหาข่มขี่ปรับวาทะอันเป็นข้าศึกให้ราบคาบโดยธรรมได้ นะเป็นผู้ที่มีความฉลาดมีความกล้ากล้า นะมีการทำจริงเป็นธรรมบอกธรรมบอกวินัยได้ นะแสดงธรรมอย่างน่าอัศจรรย์ได้นะมีอยู่ แต่ถ้ามีภิกษุเหล่านี้อยู่เนี่ยถือว่าประกาศไว้อย่างละเอียดละ ถือว่าพรหมจรรย์นี้ค่อนข้างมั่งคั่ง นะเจริญรุ่งเรืองละ นะมีทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นะที่ ที่สามารถที่จะบอกสอนสัจธรรมเข้าใจธรรมะในระดับนี้ได้ มีความกล้าหาญนะมีความกล้ากล้าตรงนี้ นั่นก็เป็นเกณฑ์อันหนึ่งในการวัด สมัยนี้ยังมีไหม นะภิกษุผู้มีความกล้ากล้านะมีความเด็ดเดี่ยวมีความห้าวหาญบรรลุธรรมมันเป็นเครื่องเกษมจากโยคะ นะตอบปัญหาได้อย่างฉะฉานข่มขี่ปรับถ้อยคำมันเป็นข้าศึกได้นะมีอยู่เรายังเห็นอยู่ นะครูบาอาจารย์ที่บอกสอนพระสัทธรรม นะมีความเด็ดเดี่ยวปฏิบัติอยู่ในป่าอยู่ผู้เดียว นะร้องไห้อยู่ท่ามกลางป่าอยู่ท่ามภูเขาอดทนในการที่ประพฤติพรหมจรรย์ แม่นึกถึงบุคคลเหล่านี้ที่ไหนมันก็มีความชุ่มชื่นใจนะ แล้วก็ท่านสาท่านเหล่านั้นก็สามารถที่จะตอบปัญหาแสดงความแจ่มแจ้งในธรรมะต่างๆได้ มีอยู่ นะศาสนาคำสอนนี้ยังมีอยู่ นะตกทอดมาอย่างไง ก็ไล่มานี่แหละ นะจากภิกษุที่เป็นประเภทนี้รุ่นก่อนหน้านั้นนะเขาเอามาจากไหนอีกก็จากภิกษุประเภทที่มีความกล้ากล้ามีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยวนะสามารถข่มขี่ปรับวาทะอันเป็นข้าศึกได้ นะรุ่นก่อนหน้านั้น นะมาจากไหนอีกก็ก่อนหน้านั้นอีกนะเหล่านั้นเอามาจากไหนก็มาจากพระเจ้านั่นเอง นะเป็นแบบอย่างแห่งความกล้าหาญความกล้ากล้าความเด็ดเดี่ยว นะความที่จะสามารถที่จะข่มขี่ นะปรับวาทะอันเป็นข้าศึกให้ราบคาบโดยธรรมได้ นะแสดงธรรมด้วยความน่าอัศจรรย์ได้ นั้นดีมาก เพราะอย่างนี้แล้วก็ให้สบายใจว่า เหมือนกับพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรา นะร่างกายนี้ปรินิพพานไปก็จริง นะแต่ว่า ยังอยู่กับเรานะคำสอนนั้นนะคุณธรรมนั้นๆไม่ได้เอาไปด้วย นะคุณธรรมมีความห้าวหาญมีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้ากล้าทำจริงแน่วแน่จริง นะมีความฉลาดหลักแหลมมีปัญญามีความเมตตากรุณา นะยังอยู่กับเรา เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นอยู่ในตำรานี่แหละ นะเรามาอ่านทำความเข้าใจเอาคุณธรรมนั้นมาทรงไว้ในใจ แล้วก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้เรา นะต่อให้เราไกลจากพระพุทธเจ้า นะทั้งระยะทางโน่นอยู่อินเดียพระพุทธเจ้าอยู่อินเดียเราอยู่เมืองไทยนั่งเครื่องบินก็ต้อง สามสี่ ชั่วโมงนะ และยังไกลด้วยเรื่องเวลาด้วย นะ time machine สมัยนี้ก็ไม่มี จะย้อนเวลาไปก็ไม่ได้ นะต่อให้ย้อนเวลาไปได้บางคนอาจจะมีเครื่องรู้ก็ไม่ได้เอาตัวนี้ไปด้วยได้แล้วก็แค่รู้เฉยๆแล้วก็ก็ไม่ได้อยู่ไกลกัน นะถือว่าอยู่ใกล้กัน นั่นเพราะว่าใจที่มีลักษณะนี้ถ้าเป็นผู้ที่มีกายสงบระงับไม่กระวนกระวายละนิวรณ์ได้มีจิตตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียว นะเราอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องกังวล นะที่เอาเรื่องราวในการปรินิพพานมาเล่าให้ฟังเนี่ย เพื่อที่ให้เป็นข้อมูล นะให้เกิดความสังเวช นะให้เกิดความสลดใจว่า แม้พระเจ้ามีความยิ่งใหญ่ มีลักษณะมหาบุรุษสามสามประการ มีความเจริญความหล่อเหลา อาการต่างๆกายก็ยังเสื่อม นะกายก็ยังต้องแตกทำลายไป แล้วในเรื่องราวของการแตกทำลายของกายนั้นก็ไม่ใช่ว่าพระเจ้าเราไม่ป่วย เราก็ยังป่วย นะป่วยด้วยโรคที่เขาเรียกว่าปักขันธิกาพาธ นะจะมีคนแปลในลักษณะที่ว่าเป็นโรคตกเลือด นะหรือว่าโรคถ่ายไม่หยุดอะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่ว่าจะแปลในลักษณะไหนแต่ว่าป่วยแน่ละ นะป่วยด้วยโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง นะที่ภาษาบาลีเขาใช้ว่าปักขันธิกาพาธ แล้วก่อนที่จะปรินิพพานนั้น นะแม่ก็ยังบอกสอนอยู่อย่างไม่หยุด นะไปตามหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ นะเช่นว่า จากเมืองสาวัตถีเนี่ย ก็ยังเดินทางไปตามเมืองนาลันทา นะไปหมู่บ้านต่างๆนะก่อนที่จะไปถึงเมืองเวสาลีนะเป็นจุดที่พระองค์นั้นปลงอายุสังขาร นะพอปลงอายุสังขารแล้วอีกสามเดือนจะปรินิพพาน นะก็ยังเดินทางต่อไป นะที่ไหนล่ะจะเป็นที่ปรินิพพาน นะก็ไปที่ ป่ามหาวันก่อนนะผ่านไปอีกยังอยู่ในเขตเมืองสาเวสาลี แล้วก็ไปเมืองปาวา นะจนกระทั่งถึงเมืองกุสินารา นะเป็นที่ที่พระองค์จะปรินิพพานในตอนนั้น นะในเหตุการณ์ที่เดินทางไป นะตามเมืองนาลันทาบ้างเมืองปาวาเมืองเวสาลีอะไรต่างๆเนี่ย นะก็เจอภิกษุต่างๆเยอะแยะ นะบอกสอนบ้างอะไรบ้าง นะท่านพระอานนท์เนี่ย แหมก็ยังจะอุตส่าห์บอกให้พระเจ้าตรัสเรื่องสำคัญอีกสอนอีก นะอย่าเพิ่งด่วนปรินิพพานอะไรต่างๆ แต่พระเจ้าก็บอกว่าโอ๊ยจะเอาอะไรอีกนะสอนหมดแล้ว นะไม่มีอะไรที่ไม่ได้บอกแล้ว นะบอกไว้หมด นะไม่มีกำมือในธรรมะคือธรรมะที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ดู นะคำสอนเหล่านั้นก็ทรงจำกันมานะทรงจำกันมามีการลงอักษรมีการ ลงบทพยัญชนะเอาไว้ นะมีข้อมูลต่างๆอยู่ในพระไตรปิฎกบ้าง นะเราก็เอามาศึกษาตรงนี้ ก็ชื่อว่าเราเราเป็นผู้รับมรดกโดยธรรม นะรับมรดกโดยธรรมนี่ไม่ใช่ว่ารับหนังสือมานะ ไม่ใช่แต่ว่าเอาความรู้ของท่านต่างๆเหล่านั้นเนี่ย นะเป็นความรู้ของเขานะ นะเอามาทรงไว้ในใจของเรา นะให้มาเป็นความรู้ของเรา นะการเอามาทรงไว้ในใจ นะให้มันเป็นความรู้ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่จำได้ แต่แต่เอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาปรับเป็นความรู้ของเราความรู้ของเรานี่ไม่ใช่ว่า เราขโมยธรรมะ นะคือเหมือนเอาตรงสิ่งนี้มาแล้วบอกอันนี้ฉันทำอันนี้ฉันสร้างอันนี้ฉันรู้อันนี้เป็นธรรมะของฉันไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือว่ากล่าวตู่ธรรมะนะขโมยธรรมไม่ใช่ นะหรือว่า เราเอามาจำไว้นะจำได้ไม่เรียกว่ารู้ นะแต่การรู้นี้คือการเข้าใจ นะให้มันเข้าไปในใจ นะให้ปฏิบัติได้เพื่อความเป็นอย่างนั้น นะเขาอธิบายไว้อย่างนี้เอาเราปฏิบัติได้เพื่อความเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่านี่เรียกว่าเอาธรรมะนั้นมาเข้าสู่ใจ เราปฏิบัติได้เพื่อความเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วนะเราทรงไว้ในใจแล้วอันนี้ก็เรียกว่าตรัสรู้ตามได้ นะมีโพธิมีพุทธะเกิดขึ้นคือความรู้แจ้งแจ่มแจ้งในใจ นะให้เป็นผู้ที่รับมรดกโดยธรรมของพระเจ้าอย่างนี้ นะอามิสทายาทนะอย่าให้เป็นนะอย่าอย่าไปคิดว่าเราจะรับมรดกเฉพาะสิ่งข้าวของเช่นพระธาตุพระเจ้า นะหวังว่าเออฉันจะมีพระธาตุเก็บไว้ตรงนั้นอย่างนี้หวังว่าพระธาตุมันจะเพิ่มขึ้นนะนั่นเป็นอามิสทายาท นะเป็นของอามิสที่ที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ให้เป็นธรรมทายาท นะเป็นธรรมทายาทที่จะรับมรดกโดยธรรม นะธรรมะนั้นอยู่ที่ไหน นะก็ธรรมะนั้นก็อยู่ที่ใจของเรานั่นเอง นะทำใจของเราให้มีธรรมะต่างๆเกิดขึ้นมีศีลมีสมาธิมีปัญญา นั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก ตอนที่บอกท่านพระอานนท์ว่า จะยังหวังอะไรในเราอีก นะธรรมะเราแสดงแล้วไม่ได้ขาดระยะ นะไม่มีอื่นนอกจากที่แสดงแล้ว เรายังเปรียบร่างกายของพระองค์เนี่ยเป็นเหมือนกับไม้ไผ่เป็นรถที่คร่ำคร่าเนี่ยแล้วก็ปะทะปะทางไว้ด้วยไม้ไผ่ นะถ้าเป็นปัจจุบันนี้เราอาจจะนึกถึงรถโปรทั่งนะท่านฟัง นะจะหลุดไม่หลุดแหล่นะขึ้นสนิมทั้งคันนะเขาเอาเทปกาวปะเอาไว้ไม่ให้กันชนมันหลุดนะกระจกนี่ก็แบบว่าแตะๆกันเอาไว้เท่านั้นเองนะประตูนี่ก็เพเยอะเพเยอะอยู่ละนะเป็นรถโปรทั่ง นะขับไปก็บึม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 มีควันออกท้าย นะกระโปรงหน้าก็จะเปิดปิดหรือไงปิดไม่สนิท ในลักษณะรถโปรทั่ง นะเปรียบร่างกายของพระองค์เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นะพอร่างกายมันเป็นอย่างนี้จะมา จะมาเอาอะไรอีกกับร่างกายอย่างนี้ ก็ถ้าพูดในลักษณะบ้านเราก็คือว่าโอ้ยฉันแก่ปานนี้จะมาเอาอะไรกับฉันอีก นะเหมือนกันกับครูบาอาจารย์ที่แก่แล้วนะให้แม้เราจะไปถามคำถามธรรมะที่ลึกซึ้งบางทีท่านก็ยากที่จะตอบบางทีท่านป่วยบางทีท่านเหนื่อย นะควรที่จะจะให้ท่านพักบ้างนะในลักษณะนั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนี้ในเรื่องราวของการ ก่อนการปรินิพพาน ถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามข้อสงสัยใดๆในในว่าจะเป็นเรื่องของพุทธประวัติก็ตาม เรื่องของสิ่งต่างๆที่ในธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า หรือว่าการที่เราจะนำธรรมะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเราก็สามารถเขียนมาได้ แต่ตอนนี้ร่างกายของข้าพเจ้ายังยังมีชีวิตอยู่ ยังยังไม่โปรทั่ง แต่ยังพอที่จะตื่นเช้ามาบันทึกรายการให้ท่านฟังฟังได้ พูดแล้วยังมีเสียงออกมาอยู่ยังมีความจำยังมีสมองที่ทำงานได้ดีอยู่ เทวทูตอาจจะปรากฏขึ้นบ้าง นะมีกายเหี่ยวบ้าง มีผมงอกบ้างแต่ก็ยังทำงานได้อยู่ แต่ถ้าต้องการติดต่อกันมาก็เขียนจดหมายมานะเลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์